สวัสดีครับพี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง มาหอดงานแล้ว เบิ้ง โอ้ลานบักกว้างพี่น้อง ลานคอนกรีตอย่างดีได้ลานกว้างครับ มีร้านค้าด้วยตอนนี้ พอการใช้บนท้ายคลิปอยู่หุ่นเห็นพอการใช้แล้ว วู้หุ่นอยู่ฟังมันนะ ห่านกำลังตั้งพี่น้อง ห่านกำลังตั้ง สวัสดีแน่สวัสดีแน่นี่กล้องขึ้นมาแล้วนี่สวัสดีแน่
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
โอ้ ย มีมารยาทกันได้ไหมเรา
พลังรักพลังเงียบเลยจ้าฮอตแล้ว
เออ ยกกล้องขึ้นมาก็ต้องมีมารยาทกันตัวเนาะ
ฮอตแล้ว
เพื่อนพ่อการใช้ พี่น้องพ่อการใช้ อุ้ยเพื่อนละมันนี่ดีเนาะ
ตอนนี้บรรยากาศ ฮอต
เออแดดร้อน แดดพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกฝนบังเอา นี่
เดี๋ยวตอนดึก
เมฆกับบ่มีพี่น้องโอ้ย เมฆกับบ่มี ร้านค้าเพียบครับผู้ใดบ้านได้กินข้าวมากินได้ครับข้าวกะเพราก็มีพุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นมาล้ำอยู่ทางพุ่นพี่น้อง พุ่นโอ้ให้กำลังใจทีมงานเนี่ยพุ่นน่ะแดดว่าซั่นโอ้ ตานาย
ดูเด้อ
นี่ละ บรรยากาศหน้าหนาวของแท้ครับ ยังมาขึ้นหนาวว่าซั่น ยังมือเว้นกับห้อนตับแตก
ทั้งหนาวทั้งลม
อืม โซเฟอร์โซเฟอร์ขาปั่นละเหยียบคันเร่ง
โซโซเฟอร์ปวดขาแล้วพี่น้อง
อืม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบงานครับ
คือฮอนแค่ถาม
บรรยากาศรอบงาน เบิ่งครับ นี่ครับทางเขาอันนี้ทางเขาเลยครับ เอานี่ราคาครับ บัตรมือแรง บัตรร้อยหนึ่งครับ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กห้าสิบบาท อ่า บัตรร้อยหนึ่งแม่ปอง เห็นแล้วบัตรราคาบัตร บัตรร้อยหนึ่ง โอเคอยู่เมื่อคืนนี่บัตรสองร้อยพี่น้องเออสามคนหกร้อย
เป็นยางหยุดรุม
ไปเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นนั่นแหละ โอ้ มีดวงสาคูพร้อม โอ้ขออภัยด้วยพี่น้องลืมลืมเมื่อกี้ซูม
กินยังค่ะ ประจักษ์
กินหยังล่ะ โอ้ยย่างอ้อมวัดรอบนึงล่ะ สิกินอีหยังนี่สิครบรอบอ่ะเด้นี่
ก็หูอยู่เนี่ยย่างหามันก็แล้วจังยางเนี่ยน่ะ
ย่างอ้อมวัดสิครบรอบอ่ะเด้นี่ ร้านกะเพราข้างในนี่
ใส่เดี๋ยวนี้
เอาย่างเลยออกมาบ่หันนี่แหม
เอาไปไป
เอ้า
เอาบ่ฮู้แล้วแม่นสิ
คันอยากกินข้าว กะเพราอยู่หั่นแหมนี่แหม รถฟุตทักแหม
แต่ว่ามันแดด
ยังบ่ทันได้เปิดมันเปิด
มันแดดก็ซื้อใส่กล่องตัวล่ะไปหากินอยู่ห่มตัวล่ะ ใครสิไปนั่งกินตากแดดล่ะ
บ่ได้เอากระดาษถือมัน
แม่นบ่พี่น้อง มันแดดกับเขาห่มตัวเนาะ
อะไรอ่ะ
โอ้นี่ดวงสาคูนี่มื้อนี้ต้องกินให้ได้ด้วยดวงสาคูตัวใหญ่ๆ
ใส่ไปเลย
<laughs> ดวงสาคูนับโตได้เลยพี่น้องเอ้ย บางร้าน บางร้านตักบอกว่าสามตักห้าสิบ
เออเนี่ย
สามสามตักห้าสิบว่าซั่น
สวัสดีจ้าพบกับช่องสมปองสวย
ไอ้ทับพี่ ทับพี่เรียกว่าซ่อน ทับพี่เรียกว่าซ่อนซ่า แต่ว่าร้านเมื่อคืนนี้เพิ่นสามตักห้าสิบเออโอเคอยู่ทับพี่บักใหญ่เนาะตักเต็มทับพี่เนาะ บางร้านก็ <laughs> ขี้ทีโพด
ว่าหนึ่งร้อย
ห้าสิบบาท ว่านับตัวได้
ก็บอกว่าตีกัน
อะไร เอาตีกัน
เสียสาม
ตีกันเสียสามแสนห้าโอ้ย บ่ทันได้เคยเห็นผู้ใดถูกปรับดอก เอาเด้อนี่ ผู้ใดมักตีกันครับ บ่แพงดอก
เตรียมเงินไว้ลูก
อืม บ่แพงครับตีกัน
ของแท้
อืม ขวดแก้วก็ห้ามเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ไม่สนลูกใคร
เออบ่สนลูกไผ ลูกผู้จัดแล้วลูกผู้จัดตีกันบ่ <coughs> นี่ร้านกะเพราครับ มันมีตัวกินอยู่แต่ว่ามันก็แดดแต่ว่า โต๊ะแดดแดด
ไข่ดาวหรือเปล่าเด็กๆ
เอาเอา นั่งตรงนี้ก็ได้นะคะลม
ฮะ เออ
นี่ก็หมู
นั่งห่มๆเนี่ย
กินไปเลย หมูเนี่ยพากหมูไปขาย
เอาไข่ไหม
ไข่ดาวว่า
เอาอหย่างล่ะมันมี
ยับโต๊ะไหม
มันมีมีอย่างเนี่ยมีแต่หมูบ่
นี่นี่นี่มังเนี่ย ใช่ใช่
ตอนนี้มีหมูสับ
ทำหมูอย่างเดียว ระวังมาบกตกเตะหัวเด้อ
บ่ตกดอก
อย่าไปพูดเนี่ยไหมล่ะ
ฮะอย่าไปใส่
เอาห่อนเนี่ย
มีพื้นที่ส่ำนี้นะอย่าไปใส่อีก
ก็ฮักกันเนาะ
โอ้ห่อนดาบ
ฮักกันแท้วะ
ซื้อใส่กล่องไปกินรถกันเด้อไปกิน ซื้อใส่กล่องไปนั่งกินมาห่มๆกันจ้ะ
เอากะเพรา
ซื้อใส่กล่องก็ซื้อไว้สั่นไปเขา
สาม
อืม
ก็ไปหาถ่ายคลิป
ไข่ดาว
อืม
เอาอยู่ไข่ดาว
ไข่ ครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวไม่สุกนะครับ ไข่ดาวเอาเยิ้มๆ ครับ จัดเลย นางสร้างเข่าพี่น้อง
แม่
แดดฮ้อน
แม่ปอง
นี่ยัง
เอาไข่ดาวไหม
เอาเอาคือกันเบิดนั่นแหละ เบิ่งพี่น้องทีมงาน ไปเบิ่งทีมงาน ใจสู้ครับอู้แดดบักแดด แดดแห้งอันนี้ให้เบิ่งครับเวลาเพิ่นเอา เพิ่นเอาทัดเพิ่นเอาโค้งทัดด้านหลังนะครับ ขึ้นแบบใดครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ครับเพิ่นใส่คนยกครับ ที่ตอนแรกเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิมีเครนสิมีรถเครนแม่นบ่ครับ ตอนแรกว่าสิมีเครน มันเกะกะครับเพิ่นบอกว่า คนทำงานเพิ่นบอกว่ามันเกะกะครับ มันพอสิยกได้อยู่ถ้าเอาเครนมามันก็แค่สิเกะกะกว่าเก่า บ่เพราะว่าบางสถานที่มันก็อาจจะบ่เอื้ออำนวยครับสำหรับรถเครนนะครับ คิดว่าเนาะ ครับ อีกอย่างมันเป็นอลูมิเนียมมันบ่หนักครับมันบ่หนักคือเหล็กครับมันบ่หนัก นี่ครับให้ดูการทำงานทีมเบื้องหลังครับ โอ้พี่น้อง แต่ว่าก็ สุดยอดดีๆเด้เหตุงานคอนวอยตากแดดนี่พี่น้อง แดดตอนนี้ผมว่าน่าจะบ่ต่ำก็ สามเจ็ดสามแปดองศาพี่น้องเผื่อสี่สิบผู้ได้นี่ ผมก็เป็นบ้ายืนตากแดดไทยพระเจ้าเบิ่งดินี่ เพราะมันบ่มีโฮมอีหลี อืม มันบ่มีโฮมอีหลีนี่ผู้เฒ่ายืนตากแดดถ่ายคลิปนี่เห็นบ่นี่ แต่สงสารคืออย่างนี้สิไหม้กรอบอันนี้
ไม่ปลอมเหมือนกันเนาะ
อืม ยืนอีกสิบนาทีจะได้ร้อยอังคาร
เอา
มันฮ้อนฮ้อนใหม่เพิ่นล่ะ
เอามานับเด้อเด็กย่างมัน
ไปไปไป บ่น้ำละหูเวลาด้วยครบแล้วครบแล้วก็ย่างมาตัวเนาะ เออลืมไปใส่กล้องโอเคตามไป เออลำโพงขึ้นแล้วครับลำโพงขึ้นแล้ว ลำโพงลำโพงข้างขวาครับมาแล้วครับลำโพงมาแล้วลำโพงข้างขวาขึ้นแล้ว โอ้ย โอ้เขาห่มกันพี่น้องบ่ไหวฮ้อน นี่มาให้กำลังใจแม่ค้าเพิ่นผัดกะเพราให้กินนะครับ กล่องถ้วยละสามสิบห้าครับ นะ บ่มีบ่มีแบงค์ร้อย เอาไปเอาไปห้าร้อยไปจ่ายก็ได้ เพื่อสิเอาไว้ ติดลูกสาวหน้าเวที แล้วไปก่อนบ่มีตู้กดเงินในแถวนี้พี่น้องขึ้นแล้วครับโอ้โหนี่ ตั้งลำโพง เรียบร้อยครับข้างขวา
น้ำไม่ต้องซื้อมา เรามีน้ำ
สิไปกินใส่กลับไปกินรถหนู โอ้ ฮ้อนแดด โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ คลิปนี้ก็ ยาวแล้วนะครับเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค้รับฝากกดติดตาม
ฝากเบิ่งแย่งกันแหน่เด อ เข้าไปเบิ่งให้นำแหน่
กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับ มาฮอดหน้างานแล้วครับเดี๋ยวรอลูกสาวเดี๋ยวเลิกคำๆนิดหน่อยเดี๋ยวลูกสาวก็ออกมาครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า